ทำไมวันนี้มันชิวจังวะ
ไปจุดบีดิไม่ไปจุดบีแม่งใครพาผมไปวะ
โหลโหลแทงหน่อยพี่จะไปจุดอื่น
You are listening to DJ Potky.
ไม่มีใครไปบีเลย
แยกไปดิอยู่นี่ให้
ไม่มีใครไปเลยไม่ใครไปเลย
It's
พี่สวบหน่อยอีโมหน่อยจะไปบี สวบ อีโมให้หน่อย
สองคนสองคน
สองคนสองคนสองคน
หัวส้มยิงด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สรุปมีใครไปบีไหม
เขาเขาไม่
ไปไม่ได้ มี
เขามายื้อเวลาหน้าโรงเรียน
ทุกเพลงยังระวัง
รถสีฟ้า ไปบีไปบี
มาถมบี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 ถม
บีนะถมบีนะ
มามาครับมาบีครับมาบี
ขึ้นรถมาเร็วเร็ว
โถมแม่งเลยโถมแม่งเลย
เครื่องวน แนววนครับ แนววนของวัยรุ่น ยึด ยึดอะไรวะ ยึดจุด
You are listening to DJ Patki.
พี่ต่อผมพี่ต่อมันจะ
ไปไปไปไม่ต้องสนใจนั่งเรียน
พี่ต่อเลยเร็วเร็วเร็ว
ว้าวมาแรงจังเลย ว้ายล่วง เพื่อนจุ๊บกู สวยเพื่อน สวยเพื่อน
ชุบเร็วอะ
เพื่อนจุ๊บกูเพื่อน
ไปใส่ช็อปร้านค้ามานี่เลย
เออแน่นอน
พวกมึงไม่ฟังกูเฮีย
ช็อปร้านค้าพี่ช็อปร้านค้ามีด้วยเหรอ
โอ้ไม่ต้องไปเล่นกันแล้วถ้าเป็น
ไปบีไปบี
เอ้ยเว้ยไปดีเว้ยดีดีดี
โอ้ยก๊อตไอ้ก๊อตมึง ขึ้นดิเร็ววัยรุ่น
อะไร
นั่งเรียน
ไอ้ก๊อตไอ้ก๊อตได้หีเฮ้ย
เขามาถ่วงเวลา
ไปปะเนี่ย
ที่ไม่มีคนเลื้อนเลยไอ้เหี้ย
เออมันถ่วงเวลาจริงแหละหน้าโรงเรียน
มาดีเร็วมาดีมาดีมาดี
รถใครจอดขวางอีกแล้ว
ออกให้แล้วออกให้แล้ว
มาดีเร็วมาดีเร็วถมดี
เบิกเลยเบิกเลยเบิกได้เลยเบิกได้เลยเอารถออกให้
ดีเยอะมากดีเยอะมากถมดีหน่อย
ตอนนี้ได้เข้าสู่สภาวะปกติแล้วนะคะ
เติมบีหน่อยบีจะได้แล้วบีจะได้แล้ว
เดี๋ยวกำลังไปกำลังไปกำลัง เฮ้ยรถบัส
ไม่ได้แล้วมันมีรถมาชนเนี่ย ไอ้มัน ออกมา วิ่งไปวิ่งไป
เชียร์เลยรถบัสคว่
มันมีพวกชอบมาชนนะ
ได้ดีครับ
You are listening to DJ Puggy.
มอไซค์ฟรีด้วยใครไม่มีรถอ่ะ ไม่ได้ละ
ช่วยหน่อยเพื่อนช่วยกูหน่อยช่วยกูหน่อยช่วยกูหน่อย
ช่วยไม่ทันแล้วเพื่อน
ไม่เป็นไรเพื่อนเจอกันเว้ยเดี๋ยวมา เอาให้ตาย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 แฟง
เออเหี้ย
มันเอาช็อปร้านค้ามา
go go
มันเอาช็อปร้านค้ามา มันเอาช็อปร้านค้ามาไอ้เหี้ยเนี่ย
ใครท้าทายอำนาจมืดกูโดนทุกคนอ่ะ
ใช่ไหมมันเอาช็อปร้านค้ามาพี่
ไปดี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 
ใช่ใช่มันมี
โอเคครับ
แจ้งได้
ไปดีไปดีไปดี
เฮ้ยโรงเรียนเรามาบีเลยดิ
ไปสองโจโบคิวโจโบ
คิวโบคิวโจโบคิว
ไปโดนยึดหมดเลยเฮียทั้งบีทั้งดีสรุป
แต่ผมไม่ได้ฆ่า
ไม่ต้องเอาแม่งไงยังไงก็ได้
มึงแผ่วมึงก็ไปนอนมาน้องป้ามึงกลัวอะไรของมึงวะ
แล้วได้ของก่อนแล้วค่อยไปนอน
เฮ้ยมาช่วยกูก่อนกูอยู่คนเดียวเนี่ย ดีสามตัวกระดกสามตัวเอง
กระหนกสามตัวเอง
ไม่ถ่วงเวลาอีกแล้ว
มันแต่มันเยอะแต่มันเยอะ
น่าจะดีหรือจะบีสักที่
ไอ้กระดกน้อยมาดีมาดี ดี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 กระดกน้อยกระดกน้อยกระดกสี่ตัว ดีได้ตัวร้อยเปอร์
ไปไปดีไปดีไปดีกับ
ไปดีดีดีร้อยดีร้อย
อ่อยกูไอ้เหี้ย
แกแขนเลยมัน
เฉยเลยเหี้ย
อะไรพี่นี่ไงเออก็ผมไปเลี้ยงมันมาเนี่ยผมไป
ไม่เอาหรอเหี้ย หนีหนีหนีเฮ้ยหนีหนีไอ้เหี้ยรถพรมแดงเฮ้ยกูจะเสกกูจะพารถพรมแดงหนีหนีหนี อ๋อเฮ้ยไอ้เหี้ย มึงก็เอามาใหม่เหี้ย
ออดี้วะไอ้เหี้ยคันฟ้าของใครวะ
นี่ไงสัตว์
ไอ้สัตว์ออดี้คันฟ้าใครวะไอ้
กูเองเว้ยกูเองกูเองเว้ย
ขึ้นมา
กูเองกูเองกูคนเดียวพอกูคนเดียวพอ
ไม่ต้องไปสนกระหนกเขาเร็ว
เฮ้ยไปดีไปดีไปดีใครไปได้ก่อนไปก่อนเลย ใครไปได้ไปก่อนเลยดีอ่ะไปก่อนเลยข้างหน้ากระหนก
โอ้แม่งโดนยิงตกรถเลย
โอ้ยเหี้ยเอ้ย
ไม่
กูขอเผารถก่อนไอ้เหี้ย มึงอยู่ไหนเนี่ยเพื่อน
ไปดีไปดีไปดี ยิงเหี้ยอะไรควาย เฮ้ยมาดีเว้ยไปถึงดีแล้วเว้ย โอ้ยเหี้ยกระดกลืมเลยหกตัวหกตัวหกตัว กระดกหกตัวจุดดีมาด่วนมาด่วน เจอกูหน่อยมาเจอกูหน่อย เฮ้ยกูไม่ไหวมาช่วยกูหน่อย
สวยจะกลับพอดีเลยเฮีย
น่านกูกลับตามเลยทีเนี้ย
เฮ้ยเหลือสี่ตัวเว้ยนี่กันดิ
กลับก่อนเพื่อนกลับก่อนกลับก่อน
เอ็มสี่สี่คนคนคนเออเอามาดิเหลือน้อยแล้วเหลือน้อยเออมัน เอามันเพิ่มมันเหลือน้อยแล้วมันจะตายแล้วมันจะหมดแล้วไอ้เหี้ยมันตีกู
แต่เขาขับรถกูไปอ่ะ
เฮ้ยเหลือสองตัวเหลือสองตัว
หลอนเหี้ยอะไรเนี่ยเอ้ามึงได้ยินนะแต่มึงไม่ขับกลับมาแต่มึงเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย
ไปเหลือสองตัวสองตัวก็เหลือสองตัวจุดดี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 
ไอสัตว์นี่ปัญญาซื้อรถเหรอ
สองตัวสองตัวเติมหน่อยเติมหน่อย
ใครไม่ขโมย
จุดดีสองตัวจุดดีเหลือสองตัวก็สองตัวเติมหน่อยเติมหน่อยจุดดีจุดดี
เอ้ยรถแดงคืนมา
ของครับ
กูว่าหมดกิจกรรมเนี่ยกูว่าไปบุกโรงเรียนแม่งเลยดีกว่า
โรงเรียนอะไรวะโรงเรียนใครวะ
หนูแม่งเลยมาบุกกันหนูแม่งเลยมา
เออเนี่ยมารวมหน้าเรียนกลับมารวมหน้าเรียนกลับมารวมหน้าเรียน
มาเล่นแม่งเลยเนี่ยหน้าขนมมาเอา
สู้ไม่ไหวหรอกกูก็
เฮ้ยใจต้องสู้ดิวะ
ตอนเช้าเดี๋ยวผมเล่น
กนกตอนเย็นกนกมันก็มาเล่นโรงเรียนเรา
คืนแล้วแต่ไม่มีคุกกันเล่นเนี่ย คืนเอง
เขากากระวังระเบิด
เล่นแม่งเนี่ยหน้าขนมมา
เฮ้ยกลับมากลับมาหน้าเรียนกันดิกลับมารวมหน้าเรียน
ใครมีรถทัวร์มาเอามาดิใครมีรถบัสเอามาดิ
ยึดไว้ยึดไว้เพื่อนยึดไว้ยึด
ผมมีแต่ผม
มันเป็นอะไรแหลกเว้ยมันเป็นอะไรแหลก
มาใครมีรถบัสเอามาเลยมา
เอาเหี้ยจี้เลยเอาเหี้ยจี้เลย เออเหี้ยนอนเปื่อย
ใครมีรถบัสอ่ะ มาดิมาเดียวมาดิมาหน้าโรงเรียนหน้าโรงเรียนมา
นอนเปื่อยซะมึงอ่ะ
เดี๋ยวผมเบิกไว้ให้แล้วผมก็ออกอ่ะได้ไหม
เอาไว้กลับ
โอเค
<laughs>
เดี๋ยวรอรถบัสกัน
เอ้ยรถใครอุ้มกลับอุ้มกลับ
ไปแล้วก็หลบไปกัน
รถใครอุ้มกลับอุ้มกลับ
รถจอดอยู่อะ
เฮ้ย เก่งไหม
พี่ขับดีๆกันนะ ขับดีๆกันนะ
ไปท้าทายอำนาจ
อันนี้กลับโรงเรียนนี่กลับโรงเรียน กลับโรงเรียนไหมกลับโรงเรียนไหม
ออกแล้วบ๊ายบายไปแล้ว ขับดีๆไม่มีใครเบิกรถให้
ไป
เอาไปแค่นี้เหรอ
ไปกลับโรงเรียน เดี๋ยวพี่บ้าไปเองนะ
ไปนั่งกันหนเลยไปนั่งกัน
เอาไม่มีใครไปรถบัสจริงดิ
เนี่ยเขากำลัง
เจไหนเนี่ยเจไหนหน้ากระหนกใช่ไหม
ขับไปคนเดียวขับไปล้อหลอกแม่งอ่ะบอกว่ามาคนเดียวโชว์แบบมาเยอะ
ใครเห็นในวิทย์ไหมเฮียมีใครไหวกระดกไหมเฮียตึงเกิน
ไปเอาแม่งนั่งเลยนี่ไปสักทีไป
โอ้โหกูรอดได้ไงวะเนี่ย
แพ้ไม่เป็นไรเว้ยเอามันเว้ยเราเอามันเว้ย
เราไม่ได้เอามันเว้ยเราเอาหมด
กันยังเนี่ยเพื่อนโดนส้นตีน
ไปกำลังไป
โดนส้นตีน
เรียนเนี่ยพี่กูอยู่ในโรงเรียนเนี่ยพี่กูโดนแบบตีนเต็มเลยอ่ะ
บอกแล้วว่าให้รวมนั่งเรียนก่อน
เอ้ย
ทาง
แล้วให้รถนั่งเรียนก่อนเนี่ยมาเนี่ยแล้วเนี่ย
เจอกระหนกเลย
อันนี้เอาดินิก นี่ทีนึงอันนี้ทีนึง อันนี้ทีเดียวนิก
ขอบุญนะพี่ขอบุญนะ
มึงบูทได้ไหมงั้น
ตรงครับพี่
แจ้นอยู่ไหนแจ้น
ไอ้เหี้ย ไอ้นี่ไม่ไหวแล้ว
แจ้นอยู่ว่าโหล
จุ๊บจุ๊บเพื่อนจุ๊บ แฟงแฟงสวย
สวย สวย
ไอ้เหี้ยมาไงวะ นี่มีคนจุ๊บแล้วนี่ อ้าวเหี้ยเข้ามาไงวะ
สวยไปต่อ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 
ใครท้าทายอำนาจมืดกูอะโดนทุกคนอ่ะ
ปั๊มเลยปั๊มเลยปั๊มเลยปั๊ม โอ้โหโดนอีก
ครับพี่สาว
พี่จุ๊บแล้วพี่จุ๊บแล้วพี่จุ๊บแล้ว
นู้นฝั่งนู้นคนหนึ่ง
เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย
วัน ไปเพื่อน
สวยเพื่อน สวย มีอะไรไหมเอ่ย ขอจกหน่อยนะ ไม่มีอะไรเลย สนุกชนะไฟเว้ย
ปล้นทำไมวะ
กด G กด G ปล้นกด G
วีหน้าเฮียมึงปล้นหาพ่อไง
เออปล้นไหมวะปล้นไหมวะ
กูกดเกิดไม่ได้
ได้ปืนฟรีเว้ยกูกระต่ายไปเว้ยควายโง่เหี้ยกระจอก
ไหม
ไม่คืนครับไอ้เหี้ยหิวโทษที
ลาอู
เฮ้ยอยากได้คืนก็ไปตามคืนเอาเด้อ เนี่ยของฟรีโอ้ย เป็นใครวะ รอโทษครับโทษครับโทษครับ